คุณแม่ เอฟ ซี สงสัยไปไป ไปไปฉลองวาเลนไทน์แน่ๆเลย คุณแม่ เอฟ ซี ไม่เห็น รอบเย็น อ่าฮะ บังตา เอาเอาเหน็บเข้าไปในนั้นเออ ไว้ เจ๊คนสวย <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่ถ่ายคลิปตอนใส่ ปิดตา เอาถ่ายใหม่ก่อนถ่าย ตอนแรกคุณแม่ปา คุณแม่แวว คุณแม่พระมัทธาเนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปาคุณแม่แววคุณแม่มัทธานะคะเมตตาสองสาวนะคะเจพรน้องฟลุกค่ะ Happy Valentine's Day นะคะวันนี้สองสาวชมพูชมพูกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่นะคะ เอ็นดูเมตตาสองแม่ลูกค่ะ เจพรคนสวยสวยสวยมาก อันนั้นหยุด สองคู่ถ่ายคลิปได้สวยๆ เอ็นดูสองสาวด้วยนะคะคุณแม่ค่ะทุกท่านจ๋า ใช่แล้วตะมุตะมิมา <laughs> เดี๋ยวรอน้องใส่น้องน้องฟลุกใส่ด้วย สีชมพูชมพู เพิ่มเติมสองสาวได้ค่ะคุณแม่จ๋า เอ็นดูเมตตาสองสาว เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวใส่คลิปสองสาวลงกัน เอ็นดูเมตตาเพิ่มเติมได้จ้าคุณแม่ค่ะ แล้วลองตัดผ้าแบบเนี้ยแล้วก็ทำเป็นกระโปรงเหมือนยายเนาะ ใส่แบบ เรียกว่าอะไรอะ ใส่ทำกระโปรงสวยๆอะเอาผ้าสีชมพูเหมือนน้องลินอะ ประมาณนี้น่ะ เรียกว่าจะประมาณแฟนซีอะ ถ้าทางจะน่ารักนะเจ๊น่ะ หาตัดชุดให้เจ๊หน่อย ถ้าใส่บิกินี่เราจะเป็นยังไง <laughs> มาเทียบกับยายวันลอย หุ่นใกล้เคียง บิกินี่ไม่ไหว <laughs> คุณแม่ถ้าทางจะเซ็กซี่นะคะคุณแม่มัทธา ถ้าทางจะเซ็กซี่น่าดู แล้วก็ใส่แบบชุดแฟนซีอะเจเรียบร้อยไม่ใช่ไหม ไม่อยากเปลี่ยนลุค ก็ใส่แบบแฟนซีก็ได้กระโปรงแบบเนือนอลินอะสีชมพูแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาบิกินี่ก็ได้นะ ไหนน้องฟุกใส่โบว์ยังลูกมาโชว์หน่อยสิ เจเรียบร้อย สวัสดีทุกท่านค่ะ พวกหันหน้ามาโชว์สวยในลูก ส่งชุดใส่เรื่อยๆไปให้ถูกค่ะ ใช่ไหมแม่
ใส่สาม
ใส่โชว์หน่อยนะ ฮะ
ต้องไปมาพอดีใส่สาม
สามสาวมาพอดี อ่ะไหนไหน <laughs> อุ้ยตาย น้องโฟกทำไมโบ ทำไมโบหนูเป็นอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ โฟกโฟก ทำไมหนูโบหนูเป็นอย่างนั้นล่ะ
ปิดไม่บิ๊ก
โอ้โห
บิ๊กไม่หมดนี่ยังสั่น บอทางนี้น่ะ
ใส่ดีๆ เออเออ บิ๊กบอสมาพอดี
แล้วพ่อก็อยากหันหนามากเนาะ
ไหนไหนไหนสองสาวมาโชว์หน่อยสิ บิ๊กบอสมาพอดี เอ็นดูบิ๊กบอสด้วยค่ะ หนูนะคะ ข้ามฝั่งมา วิ่งมาเลยลูกสาววิ่งมาเลย ลูกสาววิ่งมาแล้ว ลูกสาววิ่งมาแล้ว โอ้ หนูคิดถึงร้าน หนูคิดถึงร้าน หนูอยากเห็นผลไม้ อยากกินผลไม้เยอะๆ มาแล้ว มาแล้ว ลูกสาวมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เออ ลูกสาวไปหลบฝั่งโน้นนะฮะ กลัวเจ๊พรเนาะ เจ๊ บิ๊กบอสมาแล้วนะเจ๊ อืม เออ เทใส่ตะกร้าให้เลย กินไม่เป็นไรหรอกบอสอะ อืม กินฝั่งโน้น เอ็นดูสองสาวด้วยค่ะ อืม บังตาไหมเจ๊ บังตาไหมฮะ นานนานโบขาดแล้วนะ เจ๊ไม่เห็นดึงเลย แสดงว่าเจ๊ชอบความสวย พวกก็ออกจะซนๆหน่อยเนาะ เจ๊เขาไม่ดึงนะ ขนาดว่าบังตาแล้วน่ะ อืม แสดงว่าเจ๊เขาอยากสวยอะ ใช่นะแม่ดูอะเหมือนบังตาเดี๋ยวเขาก็ไม่ดึงนะ นะมันว่านางอยากสวยนะ อยากมีชุดสวยๆ น้ำพุก็ตามวัยรุ่นแบบรำคาญอะไรเงี้ยไม่อยากใส่ เจ๊จ๋าอ้อนคุณแม่กินอีกแล้ว อ้อนอ้อนค่ะ ไปดูใครจะกลัวใคร